สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เนื่องในโอกาสวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2565 ที่กำลังจะมาถึง ก็จะครบรอบ 105 ปี แห่งการพระราชทานธงไตรรงค์ให้เป็นธงชาติไทย โดยผมก็จะได้อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ในหนังสือสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า มาอ่านให้ทุกท่านได้ฟัง และก็จะได้นำข้อมูลจากการค้นคว้าในที่อื่นๆ มาประกอบกันด้วย โดยหนังสือเล่มนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างหอวชิราวุธานุสรณ์ในโอกาสฉลองพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2524 ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 1 พฤศจิกายน 2529 จำนวนพิมพ์ 10,000 เล่ม โดยเนื้อหาสำคัญก็จะเป็นพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ โดยมีภาพประกอบมากมาย ในส่วนของการตราพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พุทธศักราช 2460 ซึ่งกำหนดให้ธงชาติไทยเป็นธงไตรรงค์ พระองค์ยังได้พระราชนิพนธ์ร้อยกรอง เครื่องหมายแห่งไตรรงค์ ลงในหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิตฉบับพิเศษ พุทธศักราช 2461 หน้า 42 โดยใช้นามปากกา วรรณสมิตไว้ดังนี้ เครื่องหมายแห่งไตรรงค์ ขอร่ำรำพันบรรยาย ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์ หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราไซร้ซึ่งยอมสละได้ เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภา อันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไป ยงยุทธวิชัย วิชิตก็ชูเกียรติสยาม ซึ่งข้อความในตอนท้ายนี้ก็เป็นจริง เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง ทหารไทยได้นำธงไตรรงค์ไปร่วมสวนสนามในฐานะชาติที่ชนะสงครามในหลายประเทศที่ยุโรป สมดังเครื่องหมายแห่งไตรรงค์ที่ว่า ทหารอวตารนำไป ยงยุทธวิชัย วิชิตก็ชูเกียรติสยาม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ